วันนี้อยู่กับฝ้ายนะคะ การขนส่งที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ คือหัวใจสำคัญของธุรกิจขนส่ง และห้างหุ้นส่วนจำกัดรุจิราทรานสปอร์ต 2017 คือหนึ่งในบริษัทที่มุ่งมั่นในการทำงานเพื่อการบริการที่ดีที่สุด ห้างหุ้นส่วนจำกัดรุจิราทรานสปอร์ต 2017 เริ่มต้นจากธุรกิจที่ไม่ได้ใหญ่มาก และเติบโตกลายเป็นธุรกิจขนส่งที่มีคุณภาพจนถึงปัจจุบันได้ยังไง วันนี้เดี๋ยวฝ้ายจะพาไปพูดคุยกับผู้บริหารกันค่ะ และตอนนี้ฝ้ายอยู่กับผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดรุจิราทรานสปอร์ต 2017 ค่ะ ลูกค้าแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อดนุสรณ์สง่าครับ ธุรกิจที่ผมทำตอนนี้ก็คือจุดเริ่มต้นมาจากพ่อผมแล้วก็แม่ผมเริ่มจากทำโลจิสติกเป็นพวกตู้คอนเทนเนอร์ขนส่งต่างประเทศครับ
จุดเริ่มต้นของเราก็คือเราเริ่มจากการเป็นคนขับเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเริ่มต้นจากรถคันเดียวครับแล้วก็เริ่มหารถเข้าร่วมมีการขนส่งทั้งภาคตะวันออกภาคกลางภาคใต้
ทำไมเราต้องซื้อรถเป็นของตัวเองคะ
เอามารองรับในการทำธุรกิจของผมเองด้วยครับ
ปัญหาที่พบจากการที่เรามีรถร่วมคืออะไรคะ
ไม่ตรงต่อเวลา
คุณ
ขาดลามาสายเงี้ย control รถยากครับผมออกมาตอนแรกเป็น4ล้อใหญ่
เราก็ค่อยๆขยับมา
ใช่ครับ
เป็น6 ล้อ
เป็น 6ล้อ240 6ล้อก็จะวิ่งเป็นภาคตะวันออกไปภาคกลางบ้างภาคอีสานบ้างภาคใต้บ้างครับ
ตัวสี จากการที่เราใช้งานนะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ผมว่าทนทานครับตอบโจทย์ในธุรกิจได้ง่ายแบบว่าประหยัดน้ำมันแล้วก็มีเทเลเทคเนี่ยเข้ามาคนรถขับยังไงแบบไหนแล้วควรปรับปรุงยังไงแบบไหนเพื่อที่จะให้ประหยัดน้ำมันลดต้นทุนของเราได้ครับ
ในเรื่องของ ค่ะ แล้วคันต่อไปจะเลือกใช้เป็น Isuzu อีกไหมคะ
เลือกใช้เป็น Isuzu ครับ
ตอบโจทย์ธุรกิจอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วการบริการจากระยอง Isuzu Sales เป็นยังไงบ้างคะ
ดีทั้งบริการทั้งก่อนที่ผมจะซื้อรถแล้วหลังการขายครับมีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศเพราะว่ารถของผมส่วนใหญ่ก็วิ่งทั้งในจังหวัดและต่างจังหวัด
วิ่ง ลูกค้ารู้จัก Life Cycle Solution ไหมคะ
ไม่แน่ใจครับช่วยแนะนำให้ผมหน่อย
Life Cycle Solution นะคะก็คือการที่ได้ให้ลูกค้าเนี่ย บริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
ครับ
ด้วยการซื้อรถอย่างคุ้มค่าแล้วก็ลดต้นทุนค่าใช้จ่ายได้ในการบริหารงานค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ช่วยให้ลูกค้าขายต่อง่ายได้ราคาก็จะมี solution ต่างๆรองรับไม่ว่าจะเป็นซื้อรถอย่างคุ้มค่าลูกค้าสามารถเข้าสู่บริการและก็มีที่ปรึกษาการขายมีในเรื่องของ Teletech ค่ะก็สามารถนำมาใช้กับรถเราเนี่ยเพื่อที่จะวิเคราะห์พฤติกรรมคนขับ
อืม
หรือวิเคราะห์อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันจากหัวฉีดได้เลยหรือไม่ว่าจะเป็น Truck Training Center นะคะ
ครับ
บริการช่วยอบรมคนขับ ช่วยปรับพฤติกรรมคนขับให้กับบริษัทลูกค้าให้ได้ขับรถได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความประหยัดน้ำมัน
ดีมากๆเลยนะครับตอบโจทย์กับการขนส่งของผมมากเลย
อยากให้ลูกค้าเล่าถึงความประทับใจของ Isuzu หน่อยค่ะ
ทนทานครับประหยัดน้ำมันลดต้นทุนได้มีความปลอดภัยสูงเพราะว่ามีเทเลเทคเข้ามาช่วยทำให้เราอบรมคนรถได้ว่าคนนี้ขับแบบนี้ ต้องปรับปรุงแบบนี้
ลูกค้ามีแผน ที่จะขยายธุรกิจหรือว่ามีแผนที่จะซื้อรถเพิ่มไหมคะ
มีครับ
จะเพิ่มเป็นรถรุ่นไหนดีคะ
เป็น FTR
ที่เราใช้อยู่ปัจจุบันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับจะวิ่งโซนภาคกลางครับเป็นขนส่งเป็นประเภทพัสดุครับ
อ๋อก็คือพัสดุเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าคือเพิ่มสายงาน
ใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณดนุสรณ์นะคะ ผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดรุจิราทรานสปอร์ต 2017 ค่ะ ระยอง ISUZU เซลเพื่อนคู่คิดธุรกิจขนส่ง